นี่คือ ห้า อันดับผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดของลิเวอร์พูลในยุคพรีเมียร์ลีก อันดับ ห้า เดวิดเจมส์แม้จะก่อความผิดพลาดบ่อยครั้ง และถูกมองเป็นจุดอ่อนในแนวรับ แต่เขาก็ลงเล่นไป สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกม และทำ หนึ่งร้อยสอง คลีนชีต อันดับ สี่ ควิวินเคเลเฮอร์ เขาคือผู้รักษาประตูที่สามารถเป็นมือหนึ่งให้กับสโมสรชั้นนำได้อย่างสบาย ติดเพียงแค่ชายที่ขวางหน้าของเขาคือ อลิสซอนเบเกอร์ อันดับ สาม เจอร์ซี่ดูเด็ก ความยอดเยี่ยมในนัดชิงที่อิสตันบูล ทั้งการเซฟลูกยิงจ่อๆของเชฟเชนโก และเซฟจุดโทษตัดสิน ส่งให้เขากลายเป็นตำนานของสโมสร อันดับ สอง เปเปเรนา เขาคือผู้รักษาประตูที่เป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลในยุคราฟาเบนิเตส ลงเล่น สามร้อยเก้าสิบสี่ เกม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คลีนชีต อันดับ หนึ่ง อลิซอนเบเกอร์ การตัดสินใจเซ็นสัญญากับเขา คือจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูล เขาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยุโรป
สมัครวันนี้รับฟรีโบนัสทันที